Now follow my lead. Come on now, follow my lead.
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมนะที่เล่น GTA san online กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมช่อง PNX กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้พี่ก็ได้มารีวิวนะผมนะสำหรับ เซิร์ฟ Hemor City กันอีกแล้วนะผมนะซึ่งเซิร์ฟนี้พี่ก็ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะผมนะโอเควันนี้พี่จะพา มาดูนะผมนะว่าอัปเดตอะไรบ้างนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมนะก็ก่อนจะไปดูคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเพจกันด้วยนั่นเองนะผมนะ ผมนะก็ช่วงนี้พี่อาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปน้อยนะผมนะ จะดีแบบพี่ไม่ค่อยสบายนะผมนะก็ นั่นแหละก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปสักพักนะผมนะ โอเคนะผมนะก็อย่างแรกนะผมนะให้เรามาเดินมาตรงนี้นะผมนะที่เป็นรูปกล่องของขวัญนะผมนะแล้วก็กดทับรับของมานะผมนะ นี่ แล้วของปุ๊บเราก็จะได้เป็น เลเวล2นะผมนะแล้วเงินสดอีก 5,000นะแล้วก็พออีก50กระชับปอง2แล้วก็กระชับปองสุ่มรถอีก2นะผมนะเซิร์ฟนี้แจกกระชับปองด้วยนะผมนะ แล้วก็นะผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมนะก็ให้เรามาร้านค้าตรงนี้ด้วยนะผมนะ นี่ราคาตรงนี้เลยนะ แล้วก็ให้เรามากดทับ BUY นะผมนะนี่ก็สามารถซื้อของได้เลยนะให้เราอยากเล่นนะผมให้เรามาซื้อ เป็นเครื่อง GPS นะผมนะเพื่อเราสามารถ รู้จุดงานอะไรได้นั่นเองนะผมนะแล้วก็ นี่ก็เราเดินออกมานะผมนะเราจะซื้อเสร็จนะราคาเท่านั้นเองนะผมนะสำหรับ GPS นะ โอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาดูเมนูตัว Y กันก่อนนะสำหรับเซิร์ฟนี้ว่ามีอะไรบ้างนะนี่กดเมนูตัว Y นะผมนะก็จะเป็น เมนูต่างๆนะผมนะนี่ก็สามารถกดดูได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าเก็บของกันก่อนนะ ในกระเป๋าก็จะมีของขนมปังนะผมนะ5ชิ้นน้ำเปล่ากระชาปองกระชาปองสุ่มรถแล้วก็ GPS นั่นเองนะผมนะเดี๋ยวเรามาเปิดกระชาปองสุ่มรถกันก่อนนะไม่รู้ว่ากด เปิดในนี้ได้เลยหรือเปล่านะเรากดใช้ดูเอ้ยโอเคเปิดได้ดีได้ว่ะ นี่ก็เราไปโหลดเสร็จแล้วนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมนะ นี่ก็เรามาสุ่มเอานะผมว่าเราจะได้คันไหนนะ นี่ผมได้ PCJ 600มาแล้วสำหรับอันแรกนะผมนะแล้วก็ เราจะเปิดอีกอันไปเลยนะผมนะนี่ผมจะเปิดกระชาปองอันนี้ก่อนนะกระชาปองอันแรกนะกระชาปองธรรมดา โอเคผมได้กล่องงานขาวมานะนี่ โอเคเดี๋ยวเปิดกระชาปองสุ่มแล้วต่อโอเคไป นี่ ผมอยากได้รถผมแล้วแต่นะผมไม่ได้ซีเรียสว่ารถผมจะได้อะไรนะ ผมขับได้หมดอ่ะ นี่ผมได้เป็นโคเมนะผมนะ คันนี้ผมก็ขับชอบขับอยู่นะสำหรับคันนี้โอเค เดี๋ยวเปิดกระชับอีกลูกไปแล้วกันนะเปิดได้หมดไปเลยนะผมไม่ขี้เกียจเก็บไว้ นี่ก็ได้กองสุ่มเงินนะ นี่ก็เปิดไปเลยนะของพวกนี้เปิดไปเลยนะนี่ ใน ไม้มาเท่าไหร่เดี๋ยว7ชิ้นอ่ะ โอเคก็สุ่มเงินไปต่อนะ นี่ก็เปิดกันยับยับไปเลยนะผมนะโอเคได้มา861 บาทนะผมนะก็คิดว่าไปผมไปซื้อ เป็นค่า GPS ละกันเนาะโอเคแล้วผมนะหลังจากที่เรา เขาเรียกว่าเราได้เปิดกาชาปองได้รถมาแล้วนะผมนะก็จะตรงนี้ก็จะเป็นการเรียกรถนั่นเองนะนี่ ก็เรามากดเรียกตรงนี้นะสำหรับกาชาปอง <coughs> เว้ยอาจจะ เสียพี่อาจจะแหบๆนะผมนะก็นั่นแหละพี่ไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยผมนะช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปให้ดูกันด้วยนั่นเองนะผมนะก็ต้องขอโทษกันด้วยนะ ไว้พี่แบบดีกว่านี้นะผมมาอัดคลิปไปดูแล้วกันเนาะสำหรับ จะคลิปนะโอเคเดี๋ยวผม ขับออกจากจุดเกิดแล้วผมนะจุดเกิดคนค่อนข้าง เยอะอยู่นะผมอยากไปหาที่สงบก่อนโอเค นี่ เดี๋ยวผมลองทับ GPS ดูก่อนนะผมนะนี่ สำหรับ GPS นะผมนะนี่เราซื้อปุ๊บก็สามารถกดใช้ได้เลยนะนี่ สถานที่ทั่วไปก็กดดูได้เลยนะผมนะก็สถานที่ทั่วไปก็ จะมีบอกทุกจุดภายในเซิร์ฟนะว่าเป็นสถานที่อะไรบ้างนะสามารถกดไปได้เลยนะ โอเค แล้วก็งานถูกกฎหมายนะผมนะนี่งานถูกกฎหมายหนึ่งนะผมนะนี่ก็จะเป็น งานต่างๆภายในเซิร์ฟนะผมนะนี่ก็งานเยอะอยู่พอสมควรนะผมนะ นี่ก็สามารถเปิดได้เลยแล้วก็ งานถูกกฎหมาย2นะผมอันนี้มาดูกันเลยนะงานถูกกฎหมาย2มันเป็นงานอะไรบ้างนะ นี่งานถูกกฎหมาย2ก็เยอะพอสมควรนะผมนะแล้วก็มีจุดอาบน้ำด้วยนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะผมนะก็สามารถซื้อสบู่ที่ร้านค้าเมื่อกี้ที่ผมซื้อ GPS ได้เลยนะโอเค นี่ก็งานก็จะประมาณนี้นะงานผิดกฎหมายผมไม่มั่นใจนะว่ามีหรือเปล่าน่าจะมีนะแต่ว่า หาจุดเอาเองนะ นี่ ก็สามารถขับรถของเราไปได้เลยนะผมนะนี่เราจะเป็นรถของเราแล้วนี่ สำหรับเซิร์ฟนี้สายฟรีก็อยู่สบายหน่อยนะผมนะ แต่ผมหางานทำสักงานก่อนดีกว่านะผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอขับรถไป ทำงานสักงานให้ดูแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวไปถึงดูจุดนะผมนะปัญญานะเดี๋ยวผมจะไปบอกแล้วกันว่าผมจะไปทำงานอะไรโอเคเดี๋ยวไป ตัดไปตอนที่ผมถึงจุด ทำงานเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะผมสำหรับงานที่พี่จะพามาทำนะผมนะนี่ก็จะเป็นงานเก็บไข่อีสเตอร์นะผมนะซึ่งเซิร์ฟนี้ก็มีงานนี้ด้วยนะผมนะซึ่งเป็นงานที่แปลกใหม่ดีนะผมนะสำหรับใครที่เบื่อทำงาน พวกค้าไก่อะไรต่างๆแล้วก็สามารถมาทำงานเก็บไข่อีสเตอร์ได้นะผมนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะก็ให้เรากด N ไปเลยเนาะ นี่กด N ปุ๊บก็จะทำการเก็บให้เรานะสำหรับไข่อีสเตอร์นะผมนะ ก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆนะผมนะสำหรับไข่อีสเตอร์นะ นี่ เก็บปุ๊บก็ได้มาหนึ่งนะเดี๋ยวจะขอเก็บ สักครู่นึงนะสำหรับงานนี้นะผมนะ
โอเคนะผมตอนนี้ผมก็มาเรียบร้อยแล้วนะซึ่ง นี่เมื่อเราเก็บไข่อีสเตอร์เสร็จใช่ไหมผมก็ให้เรามาได้เลยนะผมนะแต่ว่าเรากด N เพื่อเช็คราคาได้นะผมก็สามารถกด N ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเช็คราคาก่อน ไข่อีสเตอร์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ โอเคผมตอนนี้อีสเตอร์ตอนนี้อยู่ที่5นะผม แต่ทีนี้จะเป็นสมาชิกเราได้ก็ ใช้ชื่ออะไร นะก่อนนะ ว่า ไม่มีที่ทำกันเลย โอเคเจอแล้วทุกคนเลย ก็กดลิงก์ไปต้องแบบ แล้วก็ได้มา300 919 บาทแล้วนะราคา อะไรนะก็เรามาเช็คในร้านค้าได้นะผมตรงนั้นป้ายหน้าอาจจะมาก็ได้ราคาแล้วนะ ขายได้ตั้งแต่ปี1969โอเคแล้วผมก็สามารถมาเช็คในร้านค้าแล้วนะว่ามันไม่เหมือนกันนะผมนะราคามันไม่ตรงกันเนาะ ก็ให้เรามาเช็คร้านค้าเลยโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณระบบภายในเซิร์ฟนี้นะก็สามารถลงเล่นได้นะคล้ายๆไปเลยนะผมนะโอเคนะผมนะเดี๋ยว เราไปดูวิธีการสอนโหลดสำหรับ เซิร์ฟHemor City กันเลยดีกว่านะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยทุกคน
โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโหลดนะผมนะสำหรับเซิร์ฟ Hemor City กันดีกว่านะผมนะก็เสียงพี่อาจจะ แปลกๆหน่อยนะผมนะก็ต้องขอโทษด้วยนะผมนะพอดีเดี๋ยวพี่ไม่สบายนะครับผมนะก็เดี๋ยวอันนี้เราก็โอเคนะผมนะ ก็ ให้เราเลื่อนมาตรง description นะผมนะผมก็ทิ้งลิงก์อะไรไว้ตามหมดแล้วสำหรับเซิร์ฟ Hemor นะผมนะก็ จะมี3 APK ให้ดาวน์โหลดนะผมนะก็เป็น APK Full APK Lite แล้วก็ APK DX นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ จะมี IP เซิร์ฟแล้วก็สามารถเอา IP นี้ไปสามารถเข้าไปเล่นในคอมได้เลยนะครับผมนะก็ เดี๋ยวเรามาโหลด APK กันเลยดีกว่านะผมนะซึ่ง APK ที่ผมจะโหลดก็จะเป็น APK Full นั่นเองนะ เสียพี่อาจจะ แหบนิดนึงนะ ขอโทษด้วย ก็ให้เรากดตรงที่เป็น3จุดตรงนี้เนี่ย3จุดตรงนี้แล้วก็กดคำว่าเปิดกลับนะทุกคน หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกนะผมนะว่าเราจะโหลดผ่านทางช่องทางไหนนะผมจะโหลดเป็น UC Browser นะครับผมนะแบบนี้แล้วกันนะ แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะโหลดอันไหนนะ ก็สามารถโหลดกับ Google Chrome ก็ได้นะไม่ต้องโหลดตามแอปผมนะ นี่ ก็รอมันสักครู่นะผมนะนี่ หลังจากนั้นนะผมนะเพื่อขึ้นอย่างนี้แล้วผมนะให้เรากดตรงที่เป็นสีฟ้านะเพื่อทำการดาวน์โหลดไปเลยนะผมนะนี่ตรงนี้ จิ้มไปเลย นี่มันก็จะดาวน์โหลดได้เรานะผมนะสำหรับ UC Browser นะผมนะนี่ก็บอกจะเป็นอย่างนี้นะ โอเคนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวเราปล่อยให้มันโหลดไปนะผมนะนี่ปล่อยมันโหลดไปเราจะกลับไปอันเดิมนะ นี่ ต่อไปนะผมไหนเรามาโหลด Data Full นะผมนะนี่ โอเคก็กดไปนะแล้วก็กดเหมือนเดิมนะผมนะตรงนี้ปุ๊บกดเปิดกลับนะ แล้วก็ให้เรามากด Google Chrome นะนี่ UC เรา Browser มันโหลดไม่ได้นะสำหรับ Data ในสำหรับเว็บเมกานะผมนะ ก็เดี๋ยวพี่จะใช้ Google Chrome ละกัน นี่ก็ รอมันสักครู่นะผมนะนี่มาขึ้นหน้านี้เองนะผมนะก็กดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยเนาะ นี่เดี๋ยวผมขอโหลดสักครู่นะผมนะเมื่อเราเสร็จเดี๋ยวผมตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะสอนแตกไฟล์นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราโหลดครบทุกอย่างนะผมนะก็ให้เรากดออกแอปไปเลยนะผมนะซึ่ง OBB ก็สามารถใช้เซิร์ฟไหนก็ได้นะผมนะ
Nope.
ก็แอปที่เราจะต้องใช้นะผมนะก็จะมี2แอปอันนี้นะผมนะนี่ก็เราออก
Nope.
กดโคไปเลยเนาะนี่ก็จะส่งเป็น2แอปนี้นะ ก็จะเป็นแอปไฟล์สีเขียวกับ RS File Explorer หรือว่าแอปแตกไฟล์สีฟ้านั่นเองนะ ก็เรากดแอปแตกไฟล์สีเขียวไปก่อนนะหรือใครจะทำแอปแตกไฟล์สีฟ้าไปเลยก็ได้นะผมนะ ก็ให้เราอย่างแรกนะผมนะเรามาติดตั้ง APK นะก็เปิดไปก่อนนะแฟ้มที่เราดาวน์โหลดไว้ของผมจะเป็นอันนี้นั่นเองนะนี่ APK ผมอาจจะเยอะหน่อยนะผมนะขอเซิร์ฟอื่นด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมติดตั้ง APK ของเซิร์ฟไปก่อนนะนี่ APK ของเซิร์ฟก็เป็นนี้นะก็ติดตั้งไปเลย โอเคนะครับผมนะหลังจากที่เราติดตั้ง APK เสร็จแล้วนะก็เรากดเสร็จไปก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดเนาะมันไม่ใช่งานมันจะเล่นไม่ได้เนาะ โอเคนะผมนะแล้วก็ให้เรามา หา Data ของเราในที่เราโหลดไว้ผมก็อยู่ดาวน์โหลดนั่นเองนะผมนะก็ถ้าใครโหลดใน Google Chrome ก็จะอยู่ดาวน์โหลดนั่นเองนะก็หาไปเลยนะ นี่ไฟล์มันจะเยอะนะของผมนะนี่ ผมหาก่อนโอเคเจอแล้วนะผมนะนี่ก็จะเป็นไฟล์อันนี้แล้วนะผมนะ v103.com star เลยนะผมนะนี้นะ ก็เรากด <coughs> โอ้ยขอโทษด้วยคนนะ ก็เรากดแตกไฟล์นะเมื่อเรากดวิวได้นะผมก็กดวิวแล้วกันเนาะนี่กดวิวปุ๊บกด แตะค้างไปนะผมนะแล้วก็กด copy นะ นี่กดกลับไปนะผมนะที่เป็นแฟ้มจุดชี้ขึ้นมาหนึ่งนะลูกศรชี้ขึ้นบนเมื่อกี้นะผมกดไปนะแล้วก็กดที่ Android Data แล้วก็กดวางได้เลยเนาะ นี่ก็รอมันมาเสร็จสักครู่นะนี่เมื่อเสร็จแล้วนะผมนะก็ให้เราออกแอปแตกไฟล์สีเขียวไปเลยนะหรือถ้าใคร แตกไฟล์สีฟ้าก็เดี๋ยวกดตามผมไปเลยนะผมนะนี่ ก็เปิดแอป <coughs> โอ้ยทุกคนขอโทษด้วย ให้เป็น i ไฟล์นะนี่ ก็กดเปิดที่เก็บข้อมูลภายในไปแล้วกด Android Data นะผมนะ นี่ถ้าใครดูผมสอนหลายคลิปนะก็น่าจะรู้นะผมนะ น่าจะทำเป็นกันแล้วนะ ก็ให้เรามาหาแฟ้มนี้นะ com.star นะผมนะนี่เป็นโลโก้เกมอย่างนี้นะก็ผมนะอย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะของผมอันนี้ เป็น Data ของสื่ออื่นด้วยนะผมนะโอเคก็ให้เรากด นี่ปุ๊บกดไฟล์กด SAM นะผม SAMP นี้นะผมนะ นี่หลังจากนั้นก็กด setting.ini นะแล้วก็กดเฉพาะครั้งนี้ไปหลังจากนั้นนะผมนะก็ให้เรากดตรง นี่3จุดนี่ตรงนี้นะผมนะเหมือนตอนที่เราไปดูดาวน์โหลดนั่นเองนะนี่ก็เราลบไปนะนี่ เราก็ตั้งชื่อไปนะผมนะเดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อนเอาเป็นชื่อนี้แล้วกัน นี่ผมจะใช้ชื่อนี้แล้วกันเนาะ นี่โอเคหลังจากที่เราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะก็กดบันทึกตรงนี้นะตรงมุมขวานะผมนะนี่มันจะมีรูปบันทึกให้เราอยู่นะกดไปนะผมนะกดใช่นะ โอเคนะผมนะนี่เสร็จแล้วนะผมนะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะสำหรับเซิร์ฟ Hemor City นะผมนะก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยนะผมนะโอเคนะผมนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมนะบ๊ายบาย